สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามารู้จักพืชสมุนไพร ของไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามา ทำการปักชำต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ วิธีทำก็ทำง่ายๆครับ อันนี้เรามาดูสรรพคุณของ ต้นฟ้าทะลายโจรก่อนนะครับ สรรพคุณเขาก็มี เยอะครับ ก็มีรักษา หมายถึงช่วย บรรเทาอาการ แก้เจ็บคอ แก้ตัวร้อน มีไข้ ช่วยลดไข้นะครับ รู้สึกว่าถ้าจะมีไข้มีอะไรแก้เจ็บ มีไข้มีเจ็บคออะไรเงี้ย ต้มกินก็ได้ครับ เอาใบกิ่งนะครับ ก้านมันเนี่ยครับ เอาไปต้มกิน หรือว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบ แคปซูลนะครับ เป็นแคปซูล เราก็ซื้อแบบแคปซูลมาเลยก็ได้นะครับ นั่น กินได้เลยครับ ปกติผมถ้าเจ็บคอผมก็ 4 แคปซูลเลยครับ 1 ครั้ง ครั้งละ 4 แคปซูล ก็ เช้าขึ้นมาก็รู้สึกว่าดีขึ้นทุกครั้งนะครับ รู้สึกจะเป็นไข้อย่างเงี้ย กินเข้าไปเลยครับ 4 แคปซูล ก็ ดีครับ ไม่ต้องไปหาหมอครับช่วงนี้ แล้วก็ ต้นฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันเป็น พืชล้มลุกครับ มันโตขึ้นมา พร้อมใบพอได้ระดับหนึ่งมันก็จะออกดอกแบบนี้นะครับ ออกดอกเสร็จ มีเมล็ด พอเมล็ดแก่ปุ๊บมันก็จะร่วงลงสู่พื้น พอถึงหน้าฝน ปีหน้า มันก็จะ แตกขึ้นมาอีกที่เดิมของมันนะครับ วิธีการทำถ้าเราจะไม่ให้มัน โทรมหรือว่ามันตายไวเราก็ตัดดอกมันออกนะครับ เนี่ยตัดดอกมันทิ้งไปเลย มันก็จะแตกใบขึ้นมาอีก ก็ใช้วิธีนี้วิธีเดียวกับ กะเพราโหระพาอะไรเนี่ยครับมันเป็นพืช ประมาณเดียวกันเนี่ยครับ เราก็ตัดดอกตัด เมล็ดมันทิ้งไป มันก็จะโทรมช้าครับ มันก็จะได้ใบเยอะ วิธีการปักชำเราก็ปักชำไม่ยากเลยนะครับ ปักง่ายมาก ก็ เราก็ใช้ดินที่ซื้อมาจากร้านขาย ต้นไม้ครับ ที่เป็นถุงๆครับ ใช้ได้เลยครับ อันนี้เราเทใส่ไว้แล้ว เทใส่ไว้ในกระถาง แล้วก็ วิธีการทำก็ไม่ยากครับ เรา เลือกดูกิ่งที่มันไม่แก่มาก ไม่อ่อนมาก ตัดมาเลยครับ เนี่ยเราก็เลือกเลยนะครับ เลือกตัด เอาดอกมันทิ้งนะครับแล้วเราก็ตัดเฉพาะกิ่ง เรา เด็ดใบตรงโคนตรงข้อนะครับทิ้งไปสักหนึ่งข้อเพื่อที่จะให้รากมันแตกรากมันจะได้แตกตามข้อเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ตัดดอกมันทิ้ง เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เราใช้สัก2กิ่ง3กิ่งอะไรก็ได้ครับในกระถางเดียวกัน เดี๋ยวชุดนี้เราก็จะเตรียมตัดดอกมันทิ้งนะครับจะให้มันเหลือแต่ใบ มันช่วยรักษาได้หลายโรคนะครับฟ้าทะลายโจร นี่ครับ แล้วเราก็ ใช้ดินนะครับที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยครับ ซื้อมาจาก ร้านขายต้นไม้ครับใส่เลยนะครับ เพราะว่ามันมีปุ๋ยมาอยู่แล้วมันใส่ผสมปุ๋ยมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้ชุ่มแล้วเราก็ นี่แหละครับปักลงไปเลยครับ ทำง่ายๆเอาใบออกสักหน่อยก็ได้ครับ อย่าให้ใบมันเยอะมาก ปักลงไปง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็แตกรากครับ รดน้ำทุกวันให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลา นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็รดน้ำ ส่วนตัวนี้ นี่ผมทำไว้แล้วประมาณ อาทิตย์กว่าๆเริ่มแตกแล้วครับเริ่มแตกใบอ่อน อันนี้ก็มีน่าจะมีรากแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองถอนขึ้นมาดู ว่ามันจะมีรากไหมแล้ว ประมาณ10 วันนะครับที่ทำไว้ ก็เดี๋ยวถอนให้ดูนะครับ รากมันน่าจะออกแล้วนะครับ โอ้มันออกแล้วแต่ผมดึงขาดไป นี่นะครับมันออกรากแล้ว ขาวๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ราก เพียบแล้วครับมันแตกง่ายครับ ออกยอดแล้วเห็นไหมครับ ยอดอ่อน อันนี้ก็รากยาวแล้วครับประมาณ10 วันเองนะครับ ก็ได้ ต้นฟ้าทะลายโจรแล้วถ้าเราจะเอาเร็ว ไม่รอที่มันเม็ดมันร่วงแล้วมันแตกขึ้นมาอันนี้เราก็ตัดปักชำได้เลย มันก็จะเร็วขึ้น เดี๋ยวเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปวางไว้ในร่มนะครับ ก็รอมันแตกรากแตกใบอ่อนเราก็ถ้ามันแตกใบอ่อนเนี่ยเราแสดงว่า รากมันต้องออกแล้ว ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ก็เราก็จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ